สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการทำโจทย์แบบฝึกหัดนะคะ ก่อนที่เราจะสอบ ครูก็จะมาเฉลยแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่สองพหุนามให้นะคะ
ข้อที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของ x กำลังสองลบ หก x บวกสามลบด้วย สี่ x กำลังสองบวก สาม x บวกสองนะคะ เท่ากับเท่าใด ข้อนี้นักเรียนดูนะคะ เวลาเราทำเนี่ย ในการทำข้อสอบแบบนี้เนี่ย นักเรียนจะเห็นว่าข้อหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยตัวข้างหน้าเห็นไหมคะ เหมือนกันหมดเลยที่เป็น x กำลังสองนะคะ ฉะนั้น x กำลังสองตัวนี้นักเรียนไม่ต้องไปคิดแล้ว นะคะ นักเรียนมาคิดตัวที่สองเลย ก็คือตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมคะ ก็คือลบ หก x นักเรียนดูเครื่องหมายตรงกลางค่ะ เครื่องหมายตรงกลางคือลบนะคะ แล้วก็ ลบ สาม x นะคะ ลบ สาม x อ่ะ ก็จะได้ว่า ลบหกกับลบสาม เป็นไงคะ ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบนะคะ ลบเหมือนกันเอามาบวกกันใส่เครื่องหมายลบ ฉะนั้นตรงนี้ตอบลบอะไรเอ่ย ก็ตอบลบ เก้า x นะคะ แสดงว่าข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเป็นไงคะ ไม่ใช่แล้ว นะคะ เนี่ยเวลาคิดแบบนี้ถ้าเป็นข้อสอบกขคงนี่ง่ายมากเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาคิดตัวที่เป็นยังไง ที่เป็นตัวเลข ใช่ไหมคะ ก็คือสาม เครื่องหมายตรงกลางเป็นลบนะคะ ลบสอง สามลบสองเป็นเท่าไหร่เอ่ย สามลบสองก็เป็นหนึ่ง ฉะนั้นตอบข้อไหนเอ่ย อ่า มันมีข้อสามกับข้อสี่ใช่ไหมคะ ก็คือที่เราจะเลือกเนี่ย ฉะนั้นข้อที่เป็นลบหนึ่งตัวนี้ไม่ใช่แล้ว ฉะนั้นตอบข้อที่สี่นะคะ ง่ายไหมคะ โอเค ถ้านักเรียนจะดูว่าทำไมข้างหน้าตอบเป็นลบ สาม x กำลังสองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่งลบสี่ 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 ก็ต้องเป็นลบสามใช่ไหมคะ แต่ที่ครูไม่คิดเนี่ย เพราะว่าข้างหน้ามันเหมือนกันหมดเลยนะคะ มันเสียเวลานะ เราก็ไปทำตัวที่ไม่เหมือนนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราลองมาดูข้อที่สอง ข้อที่สอง ผลลัพธ์ของ สี่ x กำลังสองลบ เจ็ด x บวกหนึ่ง บวก ห้าลบ สาม x ลบลบ x กำลังสองลบ เจ็ด x นะคะ ถามว่าเท่ากับเท่าใด อ่ะ นักเรียนดูข้างหน้าเหมือนกันเลย ห้า x กำลังสอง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  เห็นไหมคะ เหมือนกันหมดเลย ฉะนั้นเราไม่ต้องไปคิดละนะ เราก็คิดเฉพาะตัวที่เป็น x นี่ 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 ใช่ไหมคะ เราคิดอ้าวลบ เจ็ด x เครื่องหมายตรงกลางเป็นบวกนะคะ บวก ลบ สาม x นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายข้างหน้าตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้ลบ ลบก็เป็นบวกนะคะ ก็บวก เจ็ด x ลบ เจ็ด x กับบวก เจ็ด x บวก เจ็ด ลบ เจ็ด หมดนะคะ ก็เท่ากับลบ สาม x ฉะนั้นข้อนี้ข้อสามกับข้อสี่ไม่ใช่แล้ว ใช่ไหมคะ อ่า เหลือทีนี้เราก็มาคิดที่เป็นตัวเลขแล้ว ตัวเลขมีตัวไหนมั่ง ก็มีอันนี้ ใช่ไหมคะ กับตัวนี้ ฉะนั้นเหลืออันนี้กับอันนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งบวกห้า หนึ่งบวกห้าได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งบวกห้าก็เป็นหก ฉะนั้นตอบข้อนี้นะคะ ข้อนี้ไม่ใช่ เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ อ่า แล้วลองมาดูข้อสุดท้ายของการบวกวันนี้ ผลลัพธ์ของ สาม x กำลังสอง ลบ สอง x ลบ หนึ่ง บวกด้วย สาม x กำลังสอง ลบ สอง x กำลังสาม ลบ x แล้วก็ลบด้วยลบ x ลบ ห้า นะคะ เท่ากับเท่าใด เท่ากับข้อใดนะคะ นักเรียนดูก่อนว่าเขาเรียงเลขยกกำลังมานะฮะ เป็นกำลังสามมาก่อน ฉะนั้นนักเรียนเช็คแต่ละวงเล็บค่ะ มีกำลังสามไหม อ่า วงเล็บนี้ไม่มีนะคะ พหุนามนี้ไม่มี อันนี้มีนะคะ เห็นไหมคะ ก็คือมีตัวนี้นะคะ ก็คือลบ สอง x กำลังสาม เครื่องหมายข้างหน้าเป็นบวก ฉะนั้นมันต้องเป็นลบ สอง x กำลังสามนะคะ ฉะนั้นอันนี้ข้อสามกับข้อสี่เป็นบวกไม่ใช่แล้วนะคะ ไม่ใช่แล้ว อ่ะ เราลองมาดูที่เป็น x กำลังสองบ้าง อ่ะ เราดูดูวงเล็บแรกค่ะ ก็เป็น สาม x กำลังสองใช่ไหมคะ วงเล็บที่สองก็คือตัวนี้ ก็บวก สาม x กำลังสองนะคะ อ่า แล้วก็ตัวหลังมีไหม ตัวหลังไม่มีนะคะ อ่า สามบวกสามได้เท่าไหร่ สามบวกสามก็ได้หก ก็เป็น หก x กำลังสองนะคะ อ่า แสดงว่าข้อนี้เป็นลบ หก x กำลังสอง แต่ข้อนี้เป็น หก x กำลังสอง ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อหนึ่งค่ะ
นี่มาเริ่มข้อที่สี่นะ ผลลัพธ์ของลบ เอ บี คูณด้วย สาม เอ บวก สอง บี ลบ ห้า ซี เท่ากับข้อใดนะคะ อันนี้นักเรียนดูนะคะ เวลาเราทำแบบนี้ นักเรียนก็คูณเข้าไปปกติอย่างนี้ค่ะ อ่า ตัวแรกก็คือลบ เอ บี คูณด้วย สาม เอ ใช่ไหมคะ พอคูณปั๊บนักเรียนดูลบคูณบวกก็ต้องได้ลบใช่ไหมคะ สามนะ สามคูณลบหนึ่งข้างหน้านี่คือหนึ่งนะคะ หรือว่านักเรียนเอาสามมาเลยก็ได้ค่ะ สาม นะ a คูณ a ก็ได้เป็น a กำลังสอง อ่า แล้วก็ b ไม่มีคู่คูณก็เอามา เห็นไหมคะ นักเรียนดูแล้วตัวเลือกแล้วข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ข้อนี้ไม่มีลบ สาม เอ บี ไม่ใช่นะคะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่ แสดงว่ามีสองข้อนี้แล้ว อ่ะ แต่ข้างหน้าเนี่ยลบ สาม เอ บี เหมือนกันเห็นไหมคะ ฉะนั้นเราต้องทำต่อแล้ว อ่า ลองมาดูคูณต่ออีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือลบ เอ บี คูณด้วย สอง บี นะคะ ลบคูณบวกก็ต้องได้ลบ ใช่ไหมคะ พอลบปั๊บลบ อ่า สองคูณลบหนึ่งก็ได้เป็นลบสอง A ไม่มีคู่ก็เอามานะคะ B คูณ B ก็ได้เป็น B กำลังสอง เห็นไหมคะ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเป็นบวกไม่ใช่แล้ว แสดงว่าเราตอบข้อที่สามนะคะ นี่คือข้อที่ถูกต้องนะคะ อ้าว ทีนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อที่ห้านะคะ ง่ายๆ เห็นไหมคะ เวลาเราทำนี่ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะคะ ผลลัพธ์ของลบ สาม วาย บวกสองคูณด้วย สาม ลบ สอง วาย บวก y กำลังสองนะคะ อันนี้เป็นพหุนามคูณกับพหุนามนะคะ ซึ่งบางทีนักเรียนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมาทำให้ดูอ่ะนักเรียนก็ ปกติค่ะ คูณทีละตัวก็คือ ลบ สาม วาย คูณด้วยสามคูคูณเลยนะคะลบ สาม วาย คูณสามนะคะสาม สามก็ต้องเป็นเก้าใช่ไหมคะลบคูณบวกก็ต้องได้ลบ y ไม่มีคู่คูณก็เอามานะคะอ้าวคูณตัวแรกก็มาคูณตัวที่สองอันนี้เราเรียนจากที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะฉะนั้นครูไม่แจงให้ดูแล้วครูคูณให้เลยนะคะ สามคูณลบสองนะคะลบคูณลบก็ต้องได้บวกนะคะสาม สองก็เป็นหกนะคะ y คูณ y ก็เป็น y กำลังสองนะคะ อ่าแล้วก็มาตัวที่สามค่ะ อ่าก็คือลบคูณกับตัวนี้นะคะคูณกับตัวนี้นะคะ ลบสามนะคูณได้หนึ่งข้างหน้าเนี่ยก็เป็นลบสามนะคะ y คูณ y กำลังสองก็ได้เป็น y กำลังสามเห็นไหมคะนี่คือตัวหน้าเนี่ยเราคูณเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาคูณตัวหลังนะคะอ้าวคูณตัวหลังตัวหลังก็คือตัวนี้นะอ้าวสามสองก็เป็นเท่าไหร่คะเอาบวกไปเลยอ้าวเราบวกเราเขียนต่อไปนะคะตรงนี้เขียนไม่พอก็บวกหกนะอ่าแล้วมาคูณตัวนี้ต่ออ้าว บวกคูณลบก็ต้องได้ลบจริงไหมคะสอง สอง สี่ y มีอยู่ตัวหนึ่งอ้าว y นะคะเอามาคูณตัวที่สองแล้วก็มาคูณตัวที่สามนะคะบวกคูณบวกก็ต้องได้บวกอยู่แล้ว สองคูณ y กำลังสองก็เป็น สอง y กำลังสอง ทีนี้นักเรียนก็ นะคะเดี๋ยวเราใส่เครื่องหมายเท่ากับไว้นะคะนักเรียนก็เอาตัวที่เป็นเอกนามที่คล้ายกันอย่างตัวนี้กับตัวนี้นะคะคล้ายกันลบ เก้า วาย กับลบ สี่ วาย ก็เป็นลบเท่าไหร่คะ เอาตัวเลขมาก่อนดีกว่าเอาบวกหก ใช่ไหม แล้วก็ลบอะไรคะ ลบ เก้า วาย กับลบ สี่ วาย ก็เป็นลบ สิบสาม วาย นะคะอ้าว หก วาย กำลังสองกับ สอง วาย กำลังสอง หกบวกสองก็เป็น แปด วาย กำลังสองนะคะแล้วก็ลบ สาม วาย กำลังสามเอาเรามาเรียงใหม่ค่ะ อ่าก็เป็นอะไรคะเอากำลังที่มากที่สุดมาไว้หน้านะคะก็เป็นลบ สาม วาย กำลังสาม บวก แปด วาย กำลังสองลบ สิบสาม วาย บวกหกนะคะ นักเรียนดูตรงกับข้อไหนอ่าลบ สาม วาย กำลังสามอ่านี่เหมือนกันทุกอันเลยใช่ไหมคะ อ่าบวก แปด วาย กำลังสองอ่าบวก แปด วาย กำลังสองก็คืออันนี้กับอันนี้ นะคะแล้วก็บวกอะไรเอ่ยลบ สิบสาม วาย ลบ สิบสาม วาย คืออันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ใช่และนี่ไม่ใช่แสดงว่าตอบข้อที่สี่นะคะแต่ว่าหนังสือเขาเขียนผิดนะคะฉะนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยน y กำลังสองตรงนี้เป็น y กำลังสามนะคะ เนี่ยเปลี่ยนเป็น y กำลังสามนะคะหนังสือพิมพ์ผิดนะคะโอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูข้อต่อไป
มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
a กำลังสองบวก สอง เอ บี บวก b กำลังสองคูณด้วย a บวก b อันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะ การคูณเนี่ย ครูจะคูณให้ดูเลยนะคะ a กำลังสองคูณ a a กำลังสองคูณ a นะคะ ก็ได้เป็น a กำลังเท่าไหร่คะ ก็ได้เป็น a กำลังสามจริงไหม เพราะนี่คือ a กำลังหนึ่ง ฉะนั้นเราครูตอบไปเลยนะคะ ก็เป็น a กำลังสาม อ้าว a กำลังสองคูณ b a กำลังสองคูณ b นะคะ ก็คือ a อะไรคะ a กำลังสอง b นะคะ ก็บวกด้วย a กำลังสอง b ครูไปทีละตัวนะคะ เอาตัวหน้าหมดแล้ว เราก็มาตัวกลางต่อเลยค่ะ เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้นะคะ นักเรียนก็เป็น สอง เอ บี สอง เอ บี คูณด้วย a ใช่ไหมคะ คูณด้วย a ก็ได้เป็น สอง a คูณ a ก็ได้เป็น a กำลังสองนะคะ แล้วก็ b ก็บวกด้วย สอง a กำลังสอง b เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็มาคูณตัวหลังต่อเลย สอง เอ บี คูณ b ก็ได้เป็น สอง a ใช่ไหมคะ b คูณ b ก็ได้เป็น b กำลังสองนะ เอาตัวนี้หมดแล้ว ตัวกลางหมดแล้ว มาตัวหลังต่อค่ะ บวกด้วย b กำลังสองคูณ a b กำลังสองคูณ a ก็ต้องเอา a มาก่อนนะคะ ก็คือ a b กำลังสอง แล้วก็ b กำลังสองคูณ b ก็คือ b กำลังสองคูณ b ก็คือ b กำลังสามใช่ไหมคะ เอาละทีนี้เราก็ต้องเอาตัวที่เหมือนกัน นักเรียนดูสิคะ มี a กำลังสามไหม มีเห็นไหม แต่ละข้อก็มีนะคะ อ่า เห็นไหม มี b กำลังสามไหม อ่า มีนะ อ่า แต่ละข้อก็มีเหมือนกัน เห็นไหมคะ นี่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ อ่า แต่ละข้อก็มีเหมือนกัน อ่า แสดงว่าตัวตรงกลางเนี่ยแหละ ที่มันจะเป็นตัวตัดสินนะคะ นักเรียนก็ดู อ่ะ ตัวที่เป็นพหุนาม เอกนามที่คล้ายกัน เห็นไหม ตัวนี้ a กำลังสอง b กับ สอง a กำลังสอง b ตัวนี้ อันนี้ข้างหน้าคือหนึ่งใช่ไหมคะ บวกกันก็ต้องได้ อ่า เดี๋ยวครูมาเรียงเป็น a กำลังสามบวก อันนี้บวกกันนะคะ ก็ได้เป็น สาม a กำลังสอง b ใช่ไหม อ่า และตัวนี้อีก a b กำลังสอง สอง a b กำลังสองบวกหนึ่ง a b กำลังสองก็ได้เป็น สาม a b กำลังสองเห็นไหมคะ แล้วก็บวกด้วย b กำลังสาม ฉะนั้นมันก็ตรงกับข้อไหนเอ่ย ตรงกับข้อไหน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ดูชัดๆ ดูชัดๆ อ้าว พวกเราบอกว่า อ้าว ข้อหนึ่งก็ตรงนะครู ข้อสองก็ตรงนะครู อ่า นักเรียนดูดีๆค่ะ ข้อหนึ่งกับข้อสองตรงตรงไหน ข้อสองนักเรียนดูนะคะ อันนี้เป็น สาม a กำลังสอง b นะ ไม่ใช่ a กำลังสอง b นะ อันนี้เป็น สาม a กำลังสอง b กำลังสองนะคะ ฉะนั้นข้อสองไม่ใช่นะคะ ตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อหกตอบข้อหนึ่งค่ะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อที่เจ็ด อืม เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เยอะขึ้นเรื่อยๆ เอา ข้อที่เจ็ดนะคะ ผลลัพธ์ของ x ลบสองคูณด้วย สอง x บวกหนึ่งคูณด้วย แล้วก็มาบวกด้วย สี่ x บวกหนึ่งเอาละอันนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีคูณด้วยแล้ว แล้วก็มาบวกด้วยละ แสดงว่านักเรียนต้องคูณตรงนี้ก่อน ใช่ไหมอ่ะ x คูณ สอง x x คูณด้วย สอง x นะคะ ก็เท่ากับ สอง x กำลังสองนะคะ x คูณ x ได้ x กำลังสองนะคะ ก็ได้เป็น สอง x กำลังสองอ่ะครูคูณเลยนะคะ อ่าแล้วก็ x คูณหนึ่ง x คูณหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็น หนึ่ง x ใช่ไหม หนึ่ง x ครูก็เขียนว่า x เฉยๆอ่าตัวหน้าคูณเสร็จแล้วมาตัวหลังต่อ สอง สอง สี่ ลบคูณบวกได้ลบนะคะ ก็เป็นลบ สี่ x อ่าสอง หนึ่ง สองนะคะ ลบคูณบวกก็ได้ลบสองอ่าแล้วก็เดี๋ยวก็จะมาบวกกับ ในวงเล็บข้างหลังนะคะ ก็คือ สี่ x บวกหนึ่งอ่ะนักเรียนดูตัวนี้ลบ สี่ x กับ สี่ x หมดไหมคะ หมดแล้วตัวนี้เป็นศูนย์แล้วนะ สี่ x กับลบ สี่ x เนี่ยนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น สอง x กำลังสองเอาบวก x นะ ลบสองกับหนึ่งค่ะ ลบสองบวกหนึ่งนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย ลบสองบวกหนึ่งก็ได้เป็นลบหนึ่งใช่ไหมคะ ฉะนั้นตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อที่สามนะคะ ง่ายๆ โอเคนะคะอ่าเรื่องคูณ เราก็พอได้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูเรื่องการหารต่อเลยนะคะ มีอีกสามข้อ เดี๋ยวเราจะทำกันให้หมด สิบ x กำลังสี่ลบ หก x กำลังสามบวก x กำลังสองบวก x หารด้วยลบ x อ่ะเดี๋ยวครูเขียนใหม่นะคะ เป็น สิบ x กำลังสี่ลบ หก x กำลังสามบวก x กำลังสองแล้วก็บวก x แล้วก็หารทั้งหมดหารด้วยลบ x นะคะ เวลาแบบนี้นักเรียนเอามาทีละตัวค่ะ ก็คือเท่ากับ สิบ x กำลังสี่หารด้วยลบ x ใช่ไหมอ่านักเรียนดูเลย ลบหารบวกก็ต้องได้ลบใช่ไหมคะ แสดงว่าสองข้อนี้ไม่ใช่แล้ว มันต้องเป็นสองข้อนี้ เพราะลบหารบวกก็ต้องได้ลบนะคะไอตัวนี้ก็จะได้เป็นลบสิบ x กำลังสี่หาร x ก็ได้เป็น x กำลังสามนะคะสี่ลบหนึ่งนะคะ หารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ แล้วมาดูตัวที่สองก็คือตัวนี้ก็คือลบ ลบหารลบก็ต้องได้บวกนะคะ เราเขียนบวกไปเลยก็ได้ค่ะ เป็นบวก หก x กำลังสามแล้วก็หารด้วย x อย่างนี้ไปเลยนะคะ เพราะเราเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วนะคะ ลบหารลบได้บวกเรียบร้อยแล้วนะ อ่าก็ได้เป็นเท่าไหร่คะบวกหก x กำลังสามหาร x ก็ได้เป็น x กำลังสองนะคะสามลบหนึ่งก็ได้สองเห็นไหมคะฉะนั้นเราตอบข้อไหนเอ่ย เราเห็นว่าอันนี้ เป็นลบ แต่ตรงนี้เป็นบวกแต่ข้อนี้เป็นลบตรงนี้เป็นลบแสดงว่าข้อหนึ่งนี้ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะเราก็ตอบข้อที่สองนะคะข้อนี้ตอบข้อสองอ่ะอย่างอื่นนักเรียนจะทำต่อก็ได้นะคะ อ้าวอ่ะถ้าเป็นตัวที่สามอ่ะครูทำต่อให้เห็นก็ได้อ่าลบหารบวกก็ต้องได้ลบนะคะก็เป็น x กำลังสองหารด้วย x ก็ได้เป็นลบอะไรคะ x กำลังสองหาร x ก็ได้เป็น x นะคะสองลบหนึ่งก็ได้หนึ่งนะคะ แล้วก็ ลบหาร ตัวนี้นะคะบวกหารลบก็ต้องได้ลบนะคะก็คือ x หารด้วย x x หาร x ก็ได้หนึ่งนะคะ ก็ได้เป็นลบหนึ่งอันนี้ได้หนึ่งนะคะก็ตอบข้อที่สองอ่าตรงกับข้อสองใช่ไหมอ่าทีนี้ มาดูข้อที่เก้า จำนวนในข้อใดที่นำมาหาร x กำลังสาม บวก x กำลังสองลบ สิบเจ็ด x บวกสิบห้าได้ลงตัวอันนี้เราก็ต้องลองหารนะคะเราก็ลองดูว่าเฮ้ยแล้วตัวไหนแล้วเนี่ยมันมีสี่ตัวเลือกเนี่ยเราก็ต้องมาลองหารดูว่ามันถ้ามัน ได้เศษเป็นศูนย์แสดงว่ามันหารได้ลงตัวนะคะเดี๋ยวเราลองมาทบทวนเรื่องนี้กันด้วยนะคะเราจะได้ทบทวนกันไปเลยที่เราเรียนมาทั้งหมด อ่าเดี๋ยวครูจะลองเอาข้อที่ หนึ่งมาก่อนเอา x ลบสามอ่ะ อ้าวหลักการหารครูบอกว่าเอาตัวหน้ามาหารตัวหน้าใช่ไหมคะก็คือ x กำลังสามหารด้วย x ก็ได้เป็น x กำลังเท่าไหร่ อ่าหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ x กำลังสามหาร x ก็ได้เป็น x กำลังสองแล้วก็เราเอา x กำลังสองนี่มาใส่ข้างบน x กำลังสอง หลังจากนั้นเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาคูณ นะคูณหน้าคูณหลังเลยนะคะ x กำลังสองคูณ x ก็ได้เป็น x กำลังสามเราก็มาใส่ตรงนี้ x กำลังสองคูณลบสามก็เป็น ลบสาม x กำลังสองนะคะเราก็ขีดเฉี่ยวไปเลยแล้วเราเอาสองตัวนี้มาทำไงกันมาลบกันนะคะ มาลบกันปั๊บอันนี้ x กำลังสามลบ x กำลังสามก็หมดนะคะอันนี้ x กำลังสองลบลบสาม x กำลังสองลบ ลบสาม x กำลังสองนะคะนักเรียนดูตรงนี้ดีๆนะคะลบชนลบเป็นบวกนะคะ ก็ได้เป็น x กำลังสองบวกสาม x กำลังสองก็ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยก็เป็น สี่ x กำลังสองนะคะ ฉะนั้นตรงนี้ได้เป็น สี่ x กำลังสองเราก็ดึงข้างบนลงมาลบ สิบเจ็ด x แล้วก็บวกสิบห้านะคะ เราก็เอาตัวหน้าเหมือนเดิมมาหารกับตัวหน้านี่เหมือนเดิมนะคะ หลักการ อ้าว สี่ x กำลังสอง นะคะ หารด้วย x ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ก็ได้เป็น สี่ x ใช่ไหมคะ สี่ x อ่ะ พอได้เป็น สี่ x เสร็จแล้วเป็นยังไงต่อ เราก็เอา สี่ x เนี่ยมาคูณหน้า ใช่ไหม สี่ x คูณ x ก็ได้เป็น สี่ x กำลังสอง อ่าแล้วก็มาคูณตัวนี้นะคะ สี่ สาม สิบสอง ก็เป็นลบ สิบสอง x นะคะ เราก็มาตั้งลบกัน นะคะ ที่จะพอไหมเนี่ย อ้าว ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย ลบ สิบเจ็ด x ลบลบ สิบสอง ลบ สิบเจ็ด x ลบ ลบก็เป็นบวกนะคะ บวก สิบสอง x ก็ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย อ้าว สิบเจ็ด กับ สิบสอง เป็นเท่าไหร่คะ ก็เป็นลบ ห้า x ใช่ไหมคะ ก็เป็นลบ ห้า x แล้วก็บวก สิบห้า อ่า ดึง สิบห้า ลงมานะคะ อ่า ลบ ห้า x บวก สิบห้า เราก็ทำต่ออีก เราก็ตัวหน้ามาหารกับตัวหน้าใช่ไหมคะ ก็คือเอาลบ ห้า x หารด้วย x อ่า ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ก็ได้เป็นลบห้า แล้วนักเรียนก็เอาลบห้านี่มาคูณหน้า คูณหลังอีกทีหนึ่ง อ่า ลบห้าคูณ x ก็เป็นลบ ห้า x อ่า ลบห้าคูณ x ไม่ค่อยเห็นแล้วนะ ก็เป็นลบ ห้า x อ่า ลบห้าคูณลบสามก็เป็นบวกสิบห้า ลบกันก็พอดีนะคะ ได้ศูนย์ อ่าเท่ากับศูนย์เลยเศษได้ศูนย์อ่ะคูณลบใส่ตรงนี้แล้วกันนะคะ ที่ไม่พอละ อ่า นี่ได้ศูนย์ก็แสดงว่าข้อนี้นะคะเป็นคำตอบ ที่หารได้ลงตัวนะคะ อาจจะยุ่งเหยิงหน่อยนักเรียนก็ลองทำดูข้างๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวลองมาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ อ่า ผลลัพธ์ของ x กำลังสองบวก x ลบยี่สิบหารด้วย x ลบห้าเท่ากับข้อใดอ่าเดี๋ยวครูจะลองหารให้ดูอีกครั้งหนึ่งนักเรียนจะได้เข้าใจเรื่องการหารพหุนามกับพหุนามนะคะ x กำลังสองบวก x ลบยี่สิบใครที่ยังไม่เข้าใจดูนะคะ หารด้วย x ลบห้า เอาตัวหน้ากับตัวหน้าค่ะ ก็คือ x กำลังสองหารด้วย x หารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันก็คือสองลบหนึ่งก็ได้เป็น x ใช่ไหมคะพอได้เป็น x นักเรียนก็ไปใส่ข้างบนก็คือ x ตรงนี้ พอใส่ปั๊บนักเรียนก็มาคูณหน้าคูณหลังนะคะ x คูณ x คูณหน้าก่อน x คูณ x ก็ได้เป็น x กำลังสอง x คูณลบห้าค่ะ ก็เป็นลบ ห้า x ใช่ไหมคะ ขีดเส้นค่ะเชี่ยว แล้วก็นักเรียนก็มาลบ x กำลังสองลบ x กำลังสองหมดนะคะ อันนี้ก็คือตัวนี้ตัวนี้นะคะ ก็คือ x ลบลบห้าลบชนลบเป็นบวกนะคะ ลบลบ ห้า x อย่างเงี้ย ก็ได้เป็น x ลบชนลบตรงนี้เป็นบวกนะคะ บวก ห้า x ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ x บวก ห้า x ก็เป็น หก x นะคะ ก็ได้เป็น หก x อ่าดึงอะไรลงมา ดึงลบยี่สิบลงมา นี่อย่างนี้ นะคะ นักเรียนก็เอาตัวหน้ากับตัวหน้าอีกเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ก็เอา หก x หารด้วย x x ตัด x นะคะ ก็ได้เท่ากับหก ก็เอาหกนี้ไปไหน หกนี้ก็มานี่ มาใส่ข้างบนบวกหก เห็นไหมคะ อ่า พอบวกหกเสร็จ นักเรียนดูแล้ว มีแล้ว x บวกหก x บวกหก แสดงว่าสองข้อนี้ ไม่ใช่แล้ว นี่ไม่ใช่แล้ว ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเหลือเศษ เราเอาหกนี่มาคูณอีกครั้งหนึ่ง หกคูณ x ได้ หก x หกคูณลบห้าค่ะ หก ห้า สามสิบนะคะ บวกคูณลบก็ต้องได้ลบสามสิบ แล้วก็มาลบกัน ขีด หก x ลบ หก x หมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลบยี่สิบ ลบลบสามสิบนะคะ ก็เท่ากับลบยี่สิบ ลบชนลบเป็นบวกนะคะ บวกสามสิบ ลบยี่สิบบวกสามสิบ ลบกับบวกให้เอามาลบกันนะคะ อ่า ก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็นสิบ ฉะนั้นเศษเป็นเท่าไหร่ เศษเป็นสิบ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราตอบอะไรคะ คำตอบก็คือ x บวกหก แล้วก็เศษสิบ ก็คือตอบข้อที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็เริ่มเจ็บคอแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยววัน คาบหน้าให้นักเรียนเตรียมตัวสอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ